สวัสดีค่ะแอลนะคะจากเพจทรัพย์ทำเลทอง วันนี้จะมาคุยเรื่องพื้นที่ในบ้านค่ะ ว่าพื้นที่ไหนเราใช้คำว่าตารางวา พื้นที่ไหนเราใช้คำว่าตารางเมตร ตามมาดูกันเลยค่ะ บางครั้งเนี่ยอาจจะมีความสับสนนะคะว่าเอ๊ะเมื่อไรนะเราถึงจะใช้ตารางวา เมื่อไรเราถึงจะใช้ตารางเมตรใช่ไหมคะ ในกรณีที่เป็นบ้านนะคะ เวลาที่เราจะใช้ตารางวาก็ต่อเมื่อเราพูดถึงพื้นที่ดินนั่นเองค่ะ เช่นสมมติว่าเรามีบ้านพื้นที่ 50 ตารางวา บนที่ดิน 50 ตารางวา เราก็จะใช้คำว่าตารางวานะแต่ตารางเมตรล่ะใช้เมื่อไหร่นะ ตารางเมตรจะใช้ก็ต่อเมื่อเราพูดถึงพื้นที่ใช้สอยภายใน พื้นที่ใช้สอยภายในคืออะไร คือพื้นที่ในตัวบ้านที่มีหลังคาแล้วก็มีผนังรอบปิดมิดชิดนั่นเองทั้ง4ด้าน อันนี้เราใช้พื้นที่ตารางเมตร เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพื้นที่ภายในตัวบ้านชั้นที่ 1 2 3 4 อะไรก็ตาม แล้วแต่ว่าบ้านเรามีกี่ชั้นเนี่ย เราจะใช้หน่วยเป็นตารางเมตรค่ะ ถ้าเป็นที่ดิน ที่บ้านตั้งอยู่ เราจะใช้ตารางวาค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะไม่สับสนแล้วนะคะว่าเมื่อไหร่ใช้ตารางวา เมื่อไหร่ใช้ตารางเมตรค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่งงๆเรื่องตารางวาตารางเมตรนะคะ คลิปต่อไปจะมาพูดถึงความรู้เรื่องอะไรนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะแล้วจะมีอะไรดีๆมาฝากเสมอๆเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ